สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC ลาหน่อยเองครับ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์เอ้าอยู่งาน ปราสาทรวงข้าวบ้านตอนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับอ้าวพาพี่น้องเบิ่งอะไรครับอ่าตอนแรกเริ่มมีไฟแล้วครับ อืม อือฮึโอ้คุณยาย งานปราสาทรวงข้าว มีคนบูชาเขาว่า เข่านะครับ ใช้จากรวงข้าวหมดนะครับเนี่ยบูชาข้าว บรรยากาศอ๋อ เดี๋ยวจะพาไปดูที่สาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้ครับ เบิ่ง เบิ่งปราสาทรวงข้าวกันครับ ปราสาทรวงข้าว ทางนี้เพิ่นทำบุญกันครับเนี่ยเดี๋ยวพาพี่น้อง FC มาทำบุญกัน ให้ทำบุญตักบาตรวันเกิดบ่นี่ครับ ประเพณีไทยอีสานนะครับ
ยอดใส่บาตร
คนเริ่มมาตอนแลงๆแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในสังกะสีกัน ก็จะเป็นเวทีการแสดงแต่ละวันของงานเพิ่นครับน่าจะมีการประกวดมั้งนี่ครับโต๊ะกรรมการ อืมสาเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นเวทีแล้วครับ สีมาแล้ว เบิ่ง แม่ค้ากำลังลงครับตั้งแผง เวียบ อ้าวอาจารย์ดีครับ อาจารย์เกมมือไฟครับสวัสดีสวัสดีครับอาจารย์ เมื่อคืนอยู่ไสของเฮา
มื้อคืนอยู่ เอ่อศรีสะเกษครับ
ศรีเกียรติเนาะ สวนกันแม่นบ่มื้อ มื้อนี้อ๋อเมื่อคืนก็อัน สาวน้อยก็อยู่ศรีเกียรติคือกัน แต่มื้อนี้สาวน้อยไปอุบล
มื้อนี้ก็ ตีรถกลับมาพี้
ครับ เอา ฮะ นี่บ้านผมอยู่นี่อยู่ในเมืองนี่อยู่หน้าสนามกีฬานี่ ครับห่างสองกิโลสามกิโลล่ะ ครับเอาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับมัน ผู้จัดการมันเดียวเพิ่นลงไปนำถ่ายภาพยนตร์บ่
แม่นครับ เราเป็นไทยครับ
อ๋อ นะพาพี่น้อง เขาเบิ่ง รถสังกะสีเข้ามาแล้ว เริ่มแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ศิลปินก็ เห็นมาหลายแล้วครับเข้าข้างหลังหลายแล้ว อ้าว มื้อนี้นะครับงานของ อ่า งานประเพณีของพี่น้องชาว เทศบาลตำบลเหนือครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย บ้านต้อนเพิ่นจัดประจำ ทุกปีนะครับประจำทุกปีก็ งานแปดถึงสิบสองนะครับก็ถึงพรุ่งนี้มื้ออื่นก็สิเป็นวันพระใหญ่วัน มาฆบูชานะครับซึ่ง ก็จะเป็นวันพระ แล้วก็จัด ตรงกันครับกาฬสินธุ์ก็ตรงกันเพราะว่าสิเป็นงาน พระธาตุยาคูก็จัดมื้อเดียวช่วงเดียวกันครับ พระธาตุยาคูนี่ก็แต่หกถึงสิบหกนะครับ ที่พระธาตุยาคูตำบลหนองแปนอำเภอกำมะไสจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จัดมีเอิ้นเป็นวันพระวันวันทำบุญนะครับเอาคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งช่วงค่ำๆหัวค่ำครับ นี่สาดก็มีแล้วเด้ครับ มีสาดมาอีกแล้วมีสาดนะครับเพราะว่าสิเป็นสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองก็สิมีสาดจองกันเขียนว่าแน่นอนนภัส น้องลินน้องลินนภัสเอาแรงๆครับทางฝั่งหนองกะเพิ่นจัดแข่งเรือมื้อนี้ครับ จัดแข่งเรือ จัดแข่งเรือสิบฝีพายนะครับ กิจกรรมก็เพิ่งเลิกไปนะครับก็ตอนแรกก็สิเป็นมีมหรสพสมโภชมื้อนี้ก็เป็นคิวของสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ไกลๆก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับคืนนี้นะครับ งานปราสาทรวงข้าวของพี่น้องเจ้าบันตอนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มากราบนมัสการขอพรนะครับ ปราสาทรวงข้าวก็เป็นงานใหญ่ครับ มีชื่อเสียงจัดทุกปีครับก็มาเที่ยวมาให้กำลังใจกับทางทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาได้ครับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งในพื้นที่นะครับ ผมก็อยู่ในเมืองนะครับบ่ไกลนะครับก็มาเก็บบรรยากาศพี่น้อง เอฟ ซี ให้ได้เบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องซ้อหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official ครับ